หุ้ยโหเกาะนี้ไอ้เกาะนี้เราไปหาที่สร้างบ้านหลบกันดีกว่า เราสามารถออกจากเกาะแล้วได้เว้ยไปหาบ้าน
ได้ โอ้ยของดีเลยไทยกรอบเบลเลอร์เลย
โอ้โห
เอ้ยเราขุดแล้วเราก็ฝังแบบเนียนๆป่ะแล้วเราก็กดย่อ
เอาเดี๋ยว
เพราะว่ามันกูว่ามันเนียนกว่าเลย ไทยมันลงมาหากู
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฝังตัวเองไว้ในไหนดีอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเค
เข้ามาเข้ามา
เอาไป
ไอ้โอลบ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 
เมื่อกี้สีเขียวนะ มึงฝังสีเขียวอะ
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเออสวย <laughs> พอแล้ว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 
มึงฝัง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 
ได้
เพราะว่าเวลามันระเบิดมามันเช็คไง มันจะได้ไม่เห็นเราเลย
เฮ้ยระวังขุดลึกเกินนะเนี่ย ชิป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 แล้วก็หา อะไรมาตั้งทับชิปไว้อะ <laughs> กลัวเพอร์แบงก์กูเอง
เออได้
เอามาตั้งทับปุ่มชิปไว้อะ
กูเอาจ
นี่กูชิปยังวะ
อยใช้ประโยชน์สูงสุด
เช็คดิเช็คดิ มึ
คือละ
งอย่านั่ง ชิวๆเกินนะอ่ะ
เหมือนมึงเหรอ
เออเดี๋ยว
ฟาหมาเที่ยวอ่ะไอ้สัส
AFK อ่ะ <laughs> เป็นไงนะ
เอาเหรอ AFK ได้ด้วยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวใช่เดี๋ยวโดนตรง AFK กูเคยเป็นเนี่ยตอนเล่นเบสบอล
กี่นาทีวะ
ไม่รู้อะแต่มันกลับไปหน้าล็อบบี้แหละพอโดน AFK อะ
นี่กูใช้ตีนอะกระดิกแล้วก็ขยับเมาส์ตลอดเวลา
<laughs> เป็นหนึ่ง
มึงใช้อะไรไทยกูใช้ตีนกระดิกแล้วก็ขยับเมาส์ตลอดเวลา
เฮ้ย มันมาเหรอมันมา เฮ้ยกูเผลอไอ้เชี่ยกูเผลอปวดชิปอ้า
เฮ้ยกูเปิดกระชิบเหมือนกันเลยไอ้สัตว์หลุด อุ้ยไทย
มันอยู่บนหัวแล้วเนี่ย
ใจเย็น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 ไว้ ไอ้ไทยมันอย่าชิบบ่อยดีเหี้ย
ไม่ทันแล้วไอ้โหขยายหน้าเขตแล้ว
อุ้ยไทย
อ้า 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 ไอ้เหี้ยตีมันตีมันตีมัน หาเจอได้ไงวะไอ้สัตว์
โอ้แล้วมันหาเราเจอแบบง่ายจังวะ
คุยเอ้ย
โอ้เฮียมันขี่ม้าดินมังกรมึงดูดิ
มานี่มาก่อน เราทำเหมือนเดิมเนี่ยไอ้โหเราทำเหมือนเดิมนั่งอยู่ในกรอบเหมือนเดิม ไอ้โหขุดดิขุด
ได้ กูขอคราฟที่ขุดให้มันดีๆอยู่นี่ก่อนเฮีย
เฮ้ยไอ้โหมันมา เลือดเหลือ7ด้วยไอ้เหี้ยที่มันมาหาเรา อุ้ยมันไม่รู้เรื่องคุยอะไรเลยนะ
เอามาทำมานี่ทำมานี่ทำมานี่ไอ้ไทยมานี่
属于奥塔库的暑假，我哪儿都不想去。属于奥塔库的暑假，我只想待在家。
วิธีเขาขี้ขาด
不会出去耍，不会出去疯，不想寻找那个他。我就是在阳光下成长的小红花。属于奥塔库的暑假，我哪儿都不想去。属于奥塔库的暑假，我只想待在家。不会出去耍，不会出去疯，不想寻找那个他。我就是在阳光下成长的。
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมนะ
มัน ได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยินโอ
ทุบ้หัว โอ้ โหดูแม่งทุบดิเหี้ยแม่งทุบอย่างรัว
ไม่มันไม่ได้ทุบมันวาง TNT ไอ้เหี้ยเสียง TNT เนี่ย
เออคุณนึกว่าเสียงทุบ
ใช่ เสียง TNT
เสียงวางบล็อกดินอะไรเงี้ย <laughs> เสียงคุ้นเคย แต่เย็นๆไว้
ใจเย็นๆเลยสัตว์ โอ้โหมึงดูเกาะเราดิเกาะเราไอ้เหี้ยแหลกเลยสัตว์
ไหนวะกูไม่เห็นเกาะเลย
เกาะแหลกเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
หายไปทั้งเกาะไอ้เหี้ย โหแล้วมันวางไปทุกที่เลยนะวะไอ้สัตว์ มันวางทุกที่แล้วโหทำไมมันได้TNT เยอะจังวะ
ยังแม่งจะเอาเราตายเดียวไอ้สัตว์ไม่ไหวไม่ไหว